30 กว่าปีก็ทำนาเป็นหลักไร่ข้าวโพดส่วนผสมฟ้าทะลายโจรว่านชักมดลูกอะไรประมาณนี้ครับผลผลิตน้อยน้อยลงกว่าแต่ก่อนพอทำยากเกี่ยวกับการแห้งแล้งและอะไรสักอย่างเนี้ยคนเดี๋ยวนี้ก็ชักรับจ้างฉีดยาอะไรก็น้อยลงเพราะว่าคนก็หันไปทำงานอย่างอื่นกันมากกว่าสารเคมีใครก็ไม่อยาก ไปฉีดให้มันอันตรายกับตัวเองอะไรเงี้ยเราก็ต้องหาทางวิธีไหนก็ได้ที่มันเสียเงินหน่อยแต่ให้มันคุ้มค่ามั้งเคยฉีดเองเคยใช้เครื่องกับภายหลังฉีดเองก็อายุน้อยๆเราก็ทำได้พออายุมากเราก็ชักไม่ไหวเหมือนกันกำลังเราไม่พอจ้างคนก็ไม่ดีไม่ไหวต้องเปลี่ยนวิธีอื่นมั้งอย่างไหนที่เบาแรงเราลูกชายเขาดูแล้วเขาก็แนะนำบอกกับพ่อว่าเนี่ยน่าเอามาใช้ในนาแล้วก็เลยบอกเขาว่าถ้านัดทำได้ก็ลองไปเรียนสิถ้าเรียนได้ก็เอาก็เอาก็ดีนะรวดเร็วทันใจดีคิดว่าเขาน่าจะมาตรฐานกว่าเพราะเขาใช้ระบบดาวเทียมดีกว่าคนนี้ยังฉีดมั่งเว้นมั่งได้ที่เผลอคนก็อาจจะฉีดทั่วมั่งไม่ทั่วมั่งบอกกันตรงๆแต่โดนคงไม่โกหกคนแล้วมั้ง <laughs> คิดว่าอนาคตมันก็ไปอย่างนี้ก็มันก็น่าจะต้องรับได้เพราะว่าคนเราก็มันชักน้อยลงอ่ะการที่จะรับจ้างฉีดมันก็ต้องใช้เทคโนโลยีทันสมัยเป็นอาชีพเสริมนะเป็นอาชีพเสริมเขาก็ทำงานด้วยแล้วเขาก็พัฒนาก็ดีครับก็มีลูกชายคนหญิงคนก็คิดว่าเขาก็คงไม่ทิ้ง อาชีพเกษตรนะ ก็อนาคตยังไม่แน่ <laughs> ไม่รู้เลยครับต้องอยู่ที่ตัวเขาแล้วนะเขาทำได้ก็อยากให้เขาทำงานด้วยแล้วก็ทำไร่ทำนาด้วยผสมผสานกันอะไรเงี้ย